ค่ะ สวัสดีเป็นทางการนะคะ อังนะคะ จากบริษัท ซี เอส ชู 2008 จำกัดนะคะ ก็วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของต่อยอดจากการนำความรู้จาก Benchmarking ครั้งที่แล้วมาใช้นะคะ วันนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ ขอแนะนำองค์กรนิดนึงนะคะ ค่ะ บริษัท ซี เอส ชู 2008 จำกัดนะคะ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรองเท้าบูทผ้าภายใต้แบรนด์ ซี เอส ชู แล้วก็ไทยนินจาค่ะ ด้วยประสบการณ์ประมาณ 16 ปีนะคะ เราพัฒนารองเท้าบูทผ้าคุณภาพจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สินค้าที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความทนทาน ใส่ง่ายแล้วก็คุ้มค่านะคะ เหมาะกับกิจกรรมทำสวน ทำเกษตร แล้วก็ใช้งานกลางแจ้งค่ะ จุดเด่นของเราก็คือพัฒนารูปแบบให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย แล้วก็ผลิตด้วยวัสดุ คุณภาพนะคะ ผ่านการทดสอบใช้งานจริงนะคะ แล้วก็มีส่งเสริมการสร้างอาชีพในชุมชน และที่สำคัญเรามีบริการสั่งตัดพิเศษ แล้วก็มีขายส่งทั่วประเทศนะคะ เรามุ่งมั่นเป็นองค์กรที่มีคุณธรรม สร้างสินค้าดี สร้างคนดี และคืนกลับสิ่งดีสู่สังคมนะคะ การันตีด้วยรางวัลคุณภาพนะคะ สินค้าคุณภาพ แล้วก็องค์กรคุณภาพจากระดับประเทศนะคะ หลายๆรางวัล นะคะ อันนี้ก็การันตีได้ ตรงเนี้ย ด้วยบริบท ของเรานะคะของเราเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยคนค่ะ ซี เอส ชู เป็นธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานคนเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าคนเนี่ยก็คือคุณสมบัติเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดขององค์กรเรานะคะ ในองค์กรเรามีทั้งพนักงานที่เป็นคนไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าว เราทำงานร่วมกันแต่ว่าคือด้วยความตั้งใจดีเนี่ยเราเข้าใจแต่ว่าด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่างอะค่ะ การสร้างทีมเวิร์กเนี่ยมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการสร้างทีมเวิร์ก เรามีการ ดูแลความสุขของพนักงานด้วยแนวคิด Happy Workplace ก่อนหน้านี้นะคะ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางบวกเนี่ยค่ะ แต่วันนี้เราคิดว่าเราจะดูแลจากภายในให้ยั่งยืนนะคะ โดยการใช้ MIO เนี่ยมาพัฒนาองค์กรนะคะ ให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่มี สตินะคะ สติที่เข้มแข็งมากขึ้น ด้วย แนวคิดขั้นตอนการดำเนินงาน ของ MIO ทั้งหมด 6 ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราจะ ยึดตรงนี้เป็นหลัก นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการทำความเข้าใจผู้บริหารเนี่ยก่อนจะไปตรงนี้เราจะไปดูตรงเรื่องของวิสัยทัศน์ <coughs> วิสัยทัศน์ ขององค์กรนะคะ เป็นแนวทางองค์กรที่เรายึดมั่นเพื่อความยั่งยืนขององค์กรเรานะคะ จะมีในส่วนของวัฒนธรรมของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ3คำเนาะมีสติสมดุลสามัคคี วัฒนธรรมองค์กรที่ปลูกฝังการทำงานอย่างมีสติ รักษาสมดุลทั้งงานและชีวิต และร่วม ร่วมมือกันอย่างมีพลัง คือเราเน้นความเป็นทีมเวิร์กนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ค่านิยมองค์กรนะคะ ซื่อสัตย์พัฒนาเคารพ ซื่อสัตย์ต่อพนักงานและลูกค้า พัฒนาสินค้าและทีมงานไม่หยุดยั้ง เคารพชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยวิสัยทัศน์นะคะ เราเป็นแบรนด์รองเท้าเพื่อการใช้ชีวิตและการเกษตรที่ยั่งยืน โดยมีรากฐานมาจากภูมิปัญญาไทยนะคะ เราทำธุรกิจด้วยหัวใจ สร้างสินค้าดี สร้างคนดี และก็คืนกลับสิ่งดีสู่สังคม พันธกิจของเราก็คือเราจะสร้างรองเท้าคุณภาพ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับคนทำงานและชุมชน ภารกิจของเราเนี่ยเราจะออกแบบและผลิตรองเท้าที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงนะคะ แล้วก็สร้างประโยชน์ได้จริงทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็จิตใจ นะคะเป็นของแบบคนที่ได้รับไปก็จะได้ มีความสุขกับการได้รับไปนะคะ เรามาดูใน ขั้นตอนแรกผ่านไปแล้วนะคะ ขั้นตอน เกิดความสับสนนิดหน่อยพูดนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะ เรา ทำความเข้าใจผู้บริหารอันนี้เราพูดคร่าวๆนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ย เราจะมีการกำหนดวิสัยทัศน์แล้วก็นโยบายร่วมกัน ซึ่งเมื่อสักครู่กล่าวไปแล้วนะคะ ผู้บริหารพร้อมเป็นผู้นำแล้วก็ สร้างชีวิตวิถีสติในองค์กรเรานะคะ ในส่วนของขั้นตอนที่2คืออบรมทั้งโครงการ ในขั้นตอนนี้จะได้การเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกสติ แล้วก็สมาธินะคะ ได้แนวทางในการ ฝึกจิตนะคะ แล้วก็พัฒนาตนเอง ได้เครื่องมือวัด แล้วก็ตัวชี้วัดองค์กร สรุปแล้วคือตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนการสร้างการรับรู้เท่าเทียมกัน ในการเริ่มต้นสู่การเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันนะคะ ให้การรับรู้ทั่วถึงทั้งองค์กร อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่เราได้รับการอบรมทั้ง2ครั้งจากโครงการ MIO นะคะ ก็ จากการอบรมครั้งนี้ทำให้เราได้ วัตถุประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการ MIO อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ คือเราต้องการพัฒนาคนให้ทำงานอย่างมีสติและมีความสุข แล้วก็ต้องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ ร่วมมืออย่างเข้าใจท่ามกลางความหลากหลายของพนักงาน แล้วก็เพื่อยกระดับจากกิจกรรมแฮปปี้นะคะ สู่วิถีการทำงานที่ยั่งยืนด้วยแนวคิดองค์กรคุณธรรม ตามกรอบแนวคิดที่เราใช้ในการพัฒนา องค์กรจิตวิทยาสติในองค์กรนะคะ เรายึดหลัก จากระบบ Mini MIO นะคะ พร้อมกับใช้กระบวนการ PDCA เพื่อพัฒนาและก็ต่อยอดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะคะ ในขั้นตอนที่3 ดำเนินการอย่างให้เป็นวิถีองค์กรเนี่ยในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมีการฝึกตามแนวทางที่เราได้เรียนรู้มานะคะ ฝึกในเรื่องของการหายใจ ฝึกสติ ฝึกระงับอารมณ์ แล้วก็ใช้แนวทางในการสื่อสารที่มีสติ นำสติไปใช้ในชีวิตประจำวัน เรียกง่ายๆว่าขั้นตอนนี้เราจะมีการผสานการพัฒนาสติเข้ากับชีวิตการทำงานประจำวันของพนักงานเราด้วยนะคะ โดยแนวทางนะคะในด้านของการนำเนี่ย ผู้นำองค์กรจะประกาศจุดยืนชัดเจนในการใช้สติเป็นแนวทางขับเคลื่อนองค์กรและสื่อสารคุณค่านี้ให้พนักงานทุกระดับเข้าใจและมีส่วนร่วมกันนะ แล้วก็วางแผนพัฒนาสติให้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานรายวัน โดยตั้งเป้าหมายให้พนักงานทำงานอย่างรู้ตัวเข้าใจตนเอง และร่วมมือเป็นทีม พร้อมติดตามผลด้วยเครื่องมือ Happynometer แล้วก็ Macro Flow Chart นะคะ เรามีการแต่งตั้งคณะทำงานผู้นำสติในแต่ละฝ่ายนะคะ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมสติให้เกิดขึ้นจริงในหน้างาน พร้อมสนับสนุนทรัพยากรอย่างเหมาะสม มีการจัดสนับสนุนให้จัดอบรมทักษะการมีสติให้พนักงานทุกระดับสร้างทีมต้นแบบที่สามารถนำแนวคิดไปใช้ได้จริง และเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมงาน ในขั้นตอนที่ 4 นะคะ ติดตามวิถีองค์กรและฝึกสติในการประชุม ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใช้สติเป็นเครื่องมือในการพัฒนางานและก็ความสัมพันธ์ในทีมนะคะ โดยการประชุมแบบ Dialogue และก็ Creative Discussion นะคะ มีการเก็บข้อมูลตัวชี้วัดอย่างสม่ำเสมอ มีการตรวจสอบพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของพนักงานเป็นระยะนะคะ ทั้งมีการประเมินทั้งสติในตน สติในทีม แล้วก็สติในการประชุมของหน่วยงานนะคะ ในระดับของสติในตนเนี่ย เรามีการส่งเสริมให้พนักงานเริ่มต้นวันด้วยสตินะคะ มีการจัดกิจกรรม Morning Mindfulness เช่น สมาธิสั้น การหายใจลึกๆ หรือการสวดมนต์นะคะ แล้วก็มีการใช้แอปเตือนสติ อย่างเช่นระฆังสติเพื่อช่วยฝึกสติต่อเนื่องในชีวิตประจำวันได้ด้วย สติในทีมนะคะ เราสร้างทีมที่สื่อสารด้วยความเข้าใจ คือเราจะมีการฝึกฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดจังหวะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเรามีต่างด้าวเนี่ย บางทีภาษาอาจจะเป็นผล เราก็ใช้ใจในการรับฟังนะคะ ฟังอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีการจัดกิจกรรม team building ทั้งภายนอกภายในองค์กร เพื่อเสริมทักษะการทำงานร่วมกันด้วยสติสำหรับสติในการประชุมหน่วยงานนะคะ ก็เรายกระดับการประชุมให้มีคุณภาพด้วยวัฒนธรรมเชิงบวก เริ่มประชุมด้วยสติด้วยสมาธิสั้น 1 นาทีนะคะ เน้นการพูดเชิงสร้างสรรค์หลีกเลี่ยงการวิจารณ์เชิงลบ ในขั้นตอนที่ 5 นะคะ ประเมินผล ขั้นตอนนี้เราจะดูผลลัพธ์แล้วก็ผลกระทบนะคะ มีการสัมภาษณ์พนักงานดูการเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมเป็นระยะ เป็นการสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ อันนี้จะมีวิดีโอให้ดูสัก1 นาทีนะคะ
ก็หลังจากเข้าโครงการก็คือมีสติมากขึ้น เวลาเจอปัญหาอะไร จะมีสติหยุดคิดก่อนที่จะพูดออกไปแล้วก็
การแล้วก็ทำให้มีสติในการทำงานมากขึ้น ในการที่จะจดออเดอร์ให้ครบถ้วน แล้วก็ถูกเบอร์ไม่ผิดรายการสินค้า แล้วก็
การทำงานก็มีสมาธิมากขึ้นค่ะเมื่อก่อนเวลาทำงานนี่ วุ่นวายไปหมดเลยก็เลยไม่รู้งงไปหมดเลย แต่ตอนนี้ มีสมาธิมากขึ้นค่ะ แล้วก็
โครงการ MIO ดูแลหน้าที่มีความสุข มีสติ มีสมาธิดีขึ้น
งานเสียน้อยลงครับ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นครับ มีความสุขในทำงานมากขึ้นมาครับ
หลังจากที่เข้า MIO รู้สึกว่าตัวเองมีสติมากขึ้น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น แล้วงานที่ทำออกมาก็จะผิดพลาดน้อยลง
ด้านนุนหน้าสมาธิใจเรานุนดีขึ้นมากเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานก็ดีขึ้น คุยกันให้เข้าใจ ไม่ว่าจะทำอะไรคุยกัน เพื่อนร่วมงานก็จะบอกแบบนี้ก็ทานด้วยกันไงให้ทานด้วยกันมันก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นมาก
การ MIO ก็มีสติในการทำงานมากขึ้น ดูงานเยอะๆแบบนี้นะ เราต้องคัดเบอร์ เพื่อให้ เราจัดของได้ง่ายขึ้น นี่คือการใช้สติโดยเฉพาะเลยถ้า วอกแวกหรืออะไรนี่ งานจะเสียหมดเลยตรงช่วงนี้ ต้องขอบคุณโครงการนี้มากเลย ที่เราทำให้เราฝึกฝนตัวเองได้ดี ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ขอบคุณครับ
จากการสัมภาษณ์นะคะ เราก็มีการติดตามการมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยนะคะ ในกิจกรรม อย่างเช่นสมาธิตอนช่วงเช้าเนี่ยค่ะ ก็มีการให้เขามีการจดนะการฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกสติประจำวันนะคะ แล้วก็มีการบันทึก ใช้บันทึกการร่วมกิจกรรมรายวัน แล้วก็ใช้แบบประเมินเชิงพฤติกรรม เช่นการสื่อสารการร่วมมือนะคะ แล้วก็มีการประเมินความสม่ำเสมอของการปฏิบัติจนเกิดเป็นนิสัยประจำวัน ผลลัพธ์นะคะ พนักงานก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมและทัศนคติ ความสัมพันธ์ในทีมดีขึ้น สื่อสารเชิงบวกมากขึ้น ความสุขและก็พลังมีพลังในการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็พนักงานรู้จักตนเองด้วยสติ ชีวิตมีสมดุลในการใช้ชีวิตนะคะ มี work life balance มากขึ้น ผลกระทบ ภาพรวมขององค์กรก็มีภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะ ได้รับการประกาศเกียรติคุณ แล้วก็การรับรองจากหน่วยงานภายนอก พนักงานมีความภาคภูมิใจในองค์กร ขยายผลแนวคิด MIO ไปสู่ชุมชน แล้วก็เครือข่ายอื่นนะคะ ขั้นตอนที่ 6 นำเสนอผู้บริหารและก็ก้าวต่อไป ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน แล้วก็เสนอแผนในระยะต่อไปนะคะ เป็นการสร้างแนวทางพัฒนาต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ในระดับบุคคลนะคะ พนักงานมีสติรู้ตัวมากขึ้นในการทำงานนะคะ แล้วก็ความเครียดลดลงชีวิตและการทำงานสมดุลมากขึ้น ในระดับ ทีมนะคะ การสื่อสารภายในทีมดีขึ้น ความร่วมมือเพิ่มขึ้น ลดปัญหาความขัดแย้งแล้วก็ความเข้าใจกันมากขึ้น ระดับหน่วยงานก็องค์กรทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น วัฒนธรรมองค์กรเป็นบวก เกิดบรรยากาศการทำงานที่เอื้อต่อความสุข โดยปัจจัยความสำเร็จของเรานะคะ ก็คือมีผู้บริหารที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง พนักงานมีส่วนร่วมอย่างจริงใจ แล้วก็มีผู้นำต้นแบบในการใช้สติในแต่ละระดับนะคะ แผนระยะต่อไปของเรานะคะ เราจะสร้างผู้นำสติในทุกฝ่ายเพื่อเป็นต้นแบบแล้วก็พี่เลี้ยงบูรณาการสติในกระบวนการทำงานจริง เช่นการประชุมการผลิตการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ แล้วก็มีการกำหนดกิจกรรม MIO เป็นวาระองค์กรประจำเดือน แล้วก็พัฒนาเครื่องมือประเมินผลต่อเนื่องนะคะ ทั้งด้านพฤติกรรม ทั้งความสุข แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็สื่อสารคุณค่า MIO ผ่านสื่อภายในองค์กร ผ่านกิจกรรมสัมพันธ์ภายในองค์กรด้วยนะคะ สำหรับในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น แนวทางที่เราสรุปได้จากการที่เราได้รับฟังการแชร์ประสบการณ์จากโรงพยาบาลขลุง บริษัท UT Engineering นะคะ แล้วก็บริษัทบรรจุภัณฑ์และสิ่งแวดล้อม นะคะ แนวทางที่เราสรุปได้ก็คือความสำเร็จต้องมาจากผู้นำที่เป็นต้นแบบนะคะ แล้วก็ ผู้บริหารต้องมีบทบาทนำสนับสนุนแล้วเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ การทำให้ MIO เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร ฝึกสติสมาธิในชีวิตประจำวัน ในที่ประชุมและในการทำงานนะคะ มีการสื่อสารและการประชุมอย่างมีสติใช้ iMessage แล้วก็ประกาศ ground rule นะคะ ก่อนการประชุมรักษาเวลาและเปิดใจรับฟัง ใช้เทคโนโลยีสนับสนุนเพื่อเก็บข้อมูลและประเมินผล การขยายผลอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากหน่วยงานนำร่องค่อยๆ ขยายไปทั่วทั้งองค์กร จากแนวทางตรงนี้นะคะ เราก็ได้มา ตกผลึก กับบริษัทของเรานะคะ โดยเริ่มต้นจากการประเมินตนเองเนี่ย เราพบว่าของ CSU นะคะ มีจุดแข็งแล้วก็จุดที่ต้องพัฒนาดังนี้นะคะ จุดแข็งของเราก็คือเรามีผู้นำที่เป็นคือมีผู้นำเข้มแข็งนะคะ มีผู้นำเป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ มีทีมงานที่ทุ่มเท มีประสบการณ์ มีวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนกัน มีธุรกิจ เติบโตจากคุณค่าดั้งเดิม แล้วก็พัฒนา นวัตกรรมในสินค้านะคะ แต่จุดที่เราต้องพัฒนาเนี่ยก็คือความเครียดของพนักงานในสายการผลิตที่มีงานหนัก การสื่อสารระหว่างทีมงานหลากหลายเชื้อชาติในบริษัทและฝ่ายบริหาร การจัดการเวลาในการทำงานนะคะ ตรงนี้เราก็เลยมีการกำหนดเป้าหมายของแผนที่เราจะพัฒนาในส่วนของจุดแข็งในจุดที่เราต้องพัฒนาตรงนี้นะคะ ได้4หัวข้อ ในหัวข้อของการสร้างสติในการทำงานเนี่ยแนวทางของเราก็คือเราจะเริ่มประชุมก่อนเริ่มประชุมทุกครั้ง ด้วยสมาธิ1นาที มีการติดตั้งระฆังสติทุก10นาที เป้าหมายของเราก็คือพนักงานจะมีสติในการทำงานมากขึ้น ลดความเครียดในองค์กร ตัวชี้วัดความสำเร็จคือความผิดพลาดจากการทำงานลดลงมากกว่าหรือเท่ากับ 20% นะคะ โดยทดลองเนี่ยประมาณ1เดือนนะคะ ระยะเวลาทดลอง ในหัวข้อการสื่อสารที่มีสติ เราจะใช้ iMessage ในการพูดคุยระหว่างทีม มีการตั้งกฎกติกาก่อนการเริ่มประชุมทุกครั้งนะคะ แล้วก็เป้าหมายเราคือลดความขัดแย้งในการทำงาน การประชุมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวชี้วัดผลสำเร็จของเราก็คือความพึงพอใจของพนักงานต่อการสื่อสารเพิ่มขึ้นมากกว่าหรือเท่ากับ 15% ระยะเวลาการประชุมลดลงนะคะ ทดลองภายใน2เดือน ในหัวข้อการฝึกสมาธิรายวัน เราจะฝึกสมาธิก่อนและหลังทำงาน 5 นาที โดยเป้าหมายนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดความเครียดของพนักงาน ตัวชี้วัดคือความสุขเฉลี่ยเพิ่มขึ้น มากกว่าหรือเท่ากับ 15% นะคะ ทดลองภายใน 3 เดือน แล้วก็ในหัวข้อประเมินผลและปรับปรุง เราจะมีการเก็บข้อมูลความพึงพอใจของพนักงานผ่าน Google Form นะคะ แล้วก็ ตัว เป้าหมายก็คือเราพัฒนาแนวทางที่เหมาะกับองค์กรเรานะคะ โดยตัวชี้วัดของเราก็คืออัตราการตอบ แบบประเมินเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 80% แล้วก็คะแนนเฉลี่ยความพึงพอใจ มากกว่าหรือเท่ากับ 4 ใน 5 นะคะดำเนินการทุก 3 เดือน แผนระยะสั้นของเรานะคะในการวางแผนขั้นถัดไปของเราเนี่ยแผนระยะสั้นก็คือเราจะใช้ PDCA นะคะในการติดตามผลของกิจกรรม มีการเก็บแบบสอบถามพนักงานทุก 3 เดือน ติดตามผลและประเมินการตอบสนองต่อเสียงสะท้อนจากแอปพลิเคชันระฆังสตินะคะ ตรวจสอบระดับความผ่อนคลายของพนักงานจากดัชนีความสุข ในการทำงาน วัดผลกิจกรรมกับชุมชนนะคะ เช่นจำนวนพนักงานที่เข้าร่วม และความพึงพอใจของชุมชน ปรับปรุงแผนงานตามผลที่ได้รับ เพื่อพัฒนาสติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะคะ แผนระยะยาวของเราก็คือเราจะมีการ มีการวางรากฐานสติในวัฒนธรรมองค์กรนะคะ มีการปรับค่านิยมให้นำสติมาเป็นหลักในทุกระดับ สร้างผู้นำต้นแบบมีสติ ประเมินผลจากภายใน คือวัดทั้งความสุขความสัมพันธ์และพฤติกรรมที่ดีขึ้นของพนักงานนะคะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเติมพลังใจอย่างต่อเนื่อง โดยกิจกรรมนะคะ ก็คืออาจจะจัดมุมสงบนะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปจิตใจสมาธิสร้างสมดุลใจในงานประมาณนี้นะคะ มีการขยายผลสู่ชุมชนและพันธมิตรนะคะ แล้วก็รายงานผลเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็ เพื่อดูผล เชิงบวกขององค์กรและสังคมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณดังครับขอบคุณมากครับ นำเสนอได้ดีมากเลยนะครับ ครับผมไม่ทราบว่ามี ท่านใดอยากจะสอบถามหรือว่าจะแบ่งปันเพิ่มเติมด้วยนะครับท่านวิทยากรพอดีว่า คุณยุวรีที่เป็นวิทยากรเนี่ยมีภารกิจก็เลยไม่ได้มาเข้าร่วมนะครับผม เชิญนะครับถ้าท่านใดอยากจะ แบ่งปัน หรือว่ามีความเห็นอย่างไรก็ แนะนำได้นะครับหรือสอบถามได้ครับเชิญนะครับ คุณหมอมีอะไรเสริมไหมครับคุณหมอครับ
หมอมีข้อเสนอ 2-3 ประการนะครับ ประการแรกคือตรงที่บอกว่าประเมินผลการใช้แอปพลิเคชันระฆังสติที่เราติดทุก10 นาทีเนี่ย อันนี้หมอว่าน่าจะ ดีมากเลยนะ เพราะว่าการฝึกอบรมโดยให้มีสติแต่ว่าพอชีวิตจริงมันไม่มีตัวช่วยเนี่ยมันจะลำบาก เหมือนกันที่ทางฝ้าของ เสชูตั้ง เป้าหมายว่าจะดูการเปลี่ยนแปลงนะหลังจากที่มีการใช้เรื่องของระฆังสติเนี่ยหมอว่านี้จะ ช่วยเป็นบทเรียนกับทางองค์กรเองและองค์กรอื่นๆด้วยนะครับ ประเด็นที่2เรื่องการใช้กติกาที่เพิ่มเรื่องของการใช้ iMessage เนี่ย หมอเสนอว่ามันให้เขียนเป็นกติกาเนาะตามหลักที่อบรม ในการอบรมเนี่ยเขาจะบอกว่าที่หรือว่าเมื่อก็คือสถานการณ์ให้จุดๆนะอย่างเช่นว่าเมื่อขัดแย้งกันให้มีสติใช้ภาษาฉัน หรือว่าถ้าแบบ คำว่าภาษาฉันอาจจะมันก็กระชับดีนะแต่ว่าถ้าบางคนยังไม่เข้าใจตรงกันก็อาจจะว่าเมื่อขัดแย้งให้มีสติบอกความรู้สึกและความต้องการ คือผมคิดว่าทำให้แบบ กติกาเนี่ยมันกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะแล้วก็อาจจะต้องมีภาษาพม่าด้วยมั้งถ้าคนงานครึ่งหนึ่งเป็นพม่าอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ประเด็นที่3คือเรื่อง next step อ่ะ ผมคิดว่าทางเซชูแบบมีความมุ่งมั่นมากเลยนะน่าจะส่งคนมาอบรม Training of the Trainer ที่ทางจิตวิทยาสติร่วมมือกับโครงการเนี่ยจะจัด นะครับ ในเดือนพฤษภาเพราะว่าจะได้มีวิทยากรที่จะไปทำงานเนี่ยมีเป้าหมายระยะยาวคือทำงานกับชุมชน นะแล้วก็พนักงานใหม่ที่เวลามีการสับเปลี่ยนคนว่ามีการขยาย มีคนเข้ามามากขึ้นหรือเรามี subcontract ไปทำงานกับชาวบ้านในชุมชนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะถ้าเรามีวิทยากรของเราเองเนี่ยเราก็จะมีความคล่องตัวในการที่จะทำให้ตัวนโยบายและก็วิสัยทัศน์ขององค์กรเนี่ยนะวัฒนธรรมองค์กรต่างๆเนี่ยมันไปทำให้เป็นจริงได้โดยที่ใช้ ต้นทุนของตัวเราเองนะครับก็เป็น3ข้อครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากๆครับคุณหมอครับมีท่านใดจะเสริมไหมครับท่านพี่เลี้ยงวิทยากรท่านอื่นหรือว่าองค์กรที่ได้เข้ามาร่วมก็สามารถที่จะแบ่งปันนะครับหรือสอบถามได้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรในขั้นตอนที่4นะก็รู้สึก ชื่นชมนะทางบริษัท ซี เอส ซู และก็คุณอังอย่างมากนะครับก็ถือเป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรม ที่ คุณธรรมที่ดีมากเลยก็จะมีการสวดมนต์กันทุกวันเลยนะทุกเช้านะครับแล้วก็พนักงานก็มี แม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติพม่าครึ่งหนึ่งนะแต่เห็นถึงบรรยากาศของการทำงานความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ถือว่า ชื่นชมจริงๆนะแล้วก็เป็นองค์กรที่เป็น Happy Workplace ดีเด่นนะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยนะครับเชิญวิทยากรท่านอื่นเชิญเริ่มแลกเปลี่ยนได้เลยครับผม มีไหมครับ มีท่านใดอาจารย์หน่อยจะเสริมอะไรไหมครับอาจารย์หรืออาจารย์สมภาพรเชิญนะครับ อาจารย์สมพรเสริมเชิญครับเชิญ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอ
ค่ะขอชื่นชมนะคะพอดีหน่อยกำลังจะอบรมขอชื่นชมมากๆเลยนะคะแล้วก็อันที่น่าเอาไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือในเรื่องของการใช้ภาษา ที่หลากหลายซึ่งตรงนี้มันเป็นความยากแต่พอมีสติเมื่อกี้ที่คุณอังพูดถึงว่า ฟังอย่างลึกซึ้งตรงกัลยาณมิตรสนทนาตรงนี้ถือเป็นข้อที่ดีที่น่าจะเอาไปให้องค์กรอื่นเลียนแบบได้นะคะนี่ก็เป็นข้อที่ชื่นชมแล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยมีสติ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการสื่อสารอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนี้ก็มาจากผู้นำที่เป็นผู้นำและเป็นต้นแบบที่ดีอันนี้ก็ชื่นชมนะคะก็ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องเป็นวัฒนธรรมขององค์กรต่อไปเลยนะคะก็อย่างที่อาจารย์ยงยุทธบอกว่าก็ส่งคนเข้ามาจะเป็นทั้งคุณอังเองแล้วก็เป็นทีมที่จะเป็นผู้นำอะค่ะเข้ามาเรียน เป็นวิทยากรได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์หน่อยครับมีท่านอื่นอีกครับเชิญนะครับ
ค่ะ ก็ขอชื่นชมด้วยอีกคนค่ะค่ะอาจารย์โสนะคะก็ขอชื่นชมด้วยอีกคนและส่วนที่รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างให้องค์กรอื่นได้ก็ตรงที่เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องการจะมีการขยายผู้นำต้นแบบไปในระดับหน่วยงานอันนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าปกติเราก็จะเป็นบุคคลต้นแบบระดับปฏิบัติแล้วแต่อันนี้เหมือนว่ามีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะให้ผู้นำอะค่ะเป็นต้นแบบแล้วก็ขับเคลื่อนซึ่งก็มองว่าเป็น
องค์กรก็ได้นะครับ เชิญครับ
เรียกว่าเป็นแนวโน้มที่มันก็จะประสบความสำเร็จอะเพราะว่าผู้นำถ้าเกิดว่าเป็นต้นแบบซะเองเนาะมันก็จะทำให้มันขับเคลื่อนไปได้ทั้งองค์กรได้อย่างดีอะค่ะก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เพราะบางที่ก็อาจจะยังไม่ได้เป็น ผู้นำไม่ได้ลุกขึ้นมาทำซะทั้งหมดนะคะแต่นี่เห็นว่ามีความตั้งใจตรงนั้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์โสภวรรณครับเห็นด้วยอย่างยิ่งนะตอนที่ผมไปก็จะมี ผู้นำหลายระดับนะในองค์กรแล้วเขาก็ มีความเป็น ผู้ที่เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็จิตใจงดงามหลายท่านเลยครับ เชิญท่านอื่นเลยนะครับ มีไหมครับผม ท่านอาจารย์สมพรหรือว่าอาจารย์วิทิพัฒน์นะครับหรือว่าองค์กรที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผม องค์กรที่ได้เข้ามาร่วมฟังด้วยนะครับ สอบถามหรือแบ่งปันได้เลยนะครับ
ขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
เชิญครับ
ที่ได้ยินว่า culture คือสติสมดุลแล้วก็สามัคคีอะค่ะ อันนี้คือตั้งไว้นานแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ไม่ ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่อะตัว culture เนี่ยเราจะปรับ ไปตามความ <coughs> คืออย่างที่ยังบอกว่าเราจะปรับไปตาม สถานการณ์ของบริษัทเพราะว่าของเราอะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็พยายามหาจุดดีจุดเด่นแล้วก็พยายาม ดึงจุดที่คงไว้ จุดไหนที่ปรับเปลี่ยนแล้วทำให้องค์กรเราไปต่อได้คือเรามีความยืดหยุ่นนะคะไม่ได้ฟิกว่า จะต้องนะคะแต่ว่าด้วย วันนี้เราเห็นความสำคัญของการใช้สติในองค์กรเราก็เลยดึงตัวของสติสมดุลตัวเนี้ยความว่าสมดุลตัวนี้หมายถึงว่า work life balance ของพนักงานนะทำงานอย่างมีความสุขและในชีวิตประจำวันในชีวิตส่วนตัวก็ต้องมีความสุขด้วยเรา มองไปถึงตรงจุดนั้นว่าถ้าเราจะคงตรงนี้ไว้เนี่ยถ้ามันเป็น culture ของบริษัทได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งดีถ้า culture ตรงนี้ณสถานการณ์ตรงนี้กิจกรรมตรงนี้แล้วมันทำให้พนักงานเรามีความสุขแล้วก็ เป็นแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นโดยองค์รวมอ่ะเราก็จะคงไว้แต่ถ้าวันหน้าเรามีอะไรที่ดีกว่าเราก็พร้อมปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคืออันนี้เป็นอันที่เพิ่งได้ยินเนาะส่วนใหญ่มักจะได้ยินว่าประกาศเป็นนโยบายแต่อันนี้คือประกาศเป็น culture เลยเป็นวัฒนธรรมองค์กรซึ่งวัฒนธรรมองค์กรมันก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนขององค์กรและในขณะเดียวกันมันก็ เป็นการคัดเลือก สะท้อนบุคลิกของบุคลากรด้วยอันนี้เลย ชื่นชมมากๆเลยค่ะแสดงว่า ทุกท่านในองค์กรมองเห็นประโยชน์ที่ได้จาก MIO มากๆ อีกอันนึงที่อยากชื่นชมค่ะแล้วก็ดูว่า จริงๆมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะอย่างที่ present นะคะจะพูดถึง กิจกรรมที่ทำแล้วก็สะท้อนถึงตัวชี้วัด ซึ่งตัวชี้วัดที่มีเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดทั้งเป็นเรื่องของ process และ outcome คือทั้งแนวทางปฏิบัติ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ต้องการด้วย อันนี้เลยรู้สึกว่าทำแล้วมันจับต้องได้ องค์กรอื่นๆก็ได้เรียนรู้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ชื่นชมค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์หงครับผมได้ไปเนี่ยปรากฏว่าที่ทำงานเนี่ยเป็นบ้านด้วยใช่ไหมคุณอัง คือพนักงานมากกว่าครึ่งนี้ก็พักที่บริษัทเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะมีบ้านพักพนักงานให้ด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นต่างด้าวครับ
เขาก็จะอยู่แล้วก็ดูแลสถานที่เหมือนบ้านเขาเลยค่ะคือเสมือนว่า อยู่แล้วก็ดูแลแล้วก็ คือพูดง่ายว่าทั้งอยู่แล้วก็ทำงาน เขาก็เลยดูแลบริเวณโดยรอบให้น่าอยู่แล้วก็เป็นที่เหมือนอย่างที่บอกว่า หามุมสงบ ในสถานที่เราเนี่ยมีทุกมุมอะค่ะเข้าไปมุมไหนก็คือสงบแล้วคือมันเป็นมุมที่ผ่อนคลายหลังจากที่เราออกมาจากลายผลิตเราไปอยู่มุมไหนเนี่ยคือที่บริษัทจะมีต้นไม้เยอะเราด้วยความชอบส่วนตัวเราจะชอบธรรมชาติอยู่ด้วยอะค่ะแล้วก็พนักงานก็จริตเดียวกันพอมาอยู่ด้วยกันเขาก็แล้วเขาก็ดูแลคือมันเป็นอะไรที่ มันมีความสุขทางตาทางใจแล้วก็ทางสัมผัสเนาะทุกทุกสิ่งอย่าง แล้วพอเวลาเราเครียดเครียดจากในลายผลิตหรือว่าในโรงงานในอาคารพอเราออกมานอกอาคารเนี่ย คือมันอารมณ์มันเปลี่ยนเลยอะค่ะ เหมือนเขาสร้างกันเองแล้วเขาก็สัมผัสแล้วเขาก็รับรู้กันเองเนี่ยค่ะ